สวัสดีค่ะเด็กๆ ภาพนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์ สัปดาห์หนึ่งมี 7 วัน เด็กๆมาดูสีประจำวันกันนะคะ Sunday Sunday แปลว่าวันอาทิตย์ สีแดง Monday Monday แปลว่าวันจันทร์ สีเหลือง Tuesday Tuesday แปลว่าวันอังคาร สีชมพู Wednesday Wednesday แปลว่าวันพุธ สีเขียว Thursday Thursday แปลว่าวันพฤหัสบดี สีส้ม Friday Friday แปลว่าวันศุกร์ สีฟ้า Saturday Saturday แปลว่าวันเสาร์ สีม่วง ทีนี้เด็กๆมาดูคำศัพท์ สีประจำวันกันค่ะ Yellow Yellow สีเหลือง Red Red สีแดง Blue Blue สีฟ้า Orange Orange สีส้ม Purple Purple สีม่วง Green Green สีเขียว Pink Pink สีชมพู ทีนี้เด็กๆมาโยงเส้นสีประจำวันกันค่ะ Sunday Sunday สีแดง วันอาทิตย์ Red สีแดง โยงเส้นมาหาสีประจำวันนะคะ ต่อไป Monday Monday โยงไปหา Yellow สีเหลือง วันจันทร์สีเหลืองค่ะ ต่อไป Tuesday Tuesday วันอังคาร สีชมพู Pink Pink ต่อไป Wednesday Wednesday สีเขียว วันพุธสีเขียว Thursday วันพฤหัสสีส้ม Orange Friday วันศุกร์สีฟ้า Blue และวันสุดท้าย Saturday วันเสาร์สีม่วง Purple ทีนี้ด้านล่างเด็กๆมาทบทวนคำศัพท์ง่ายๆ2คำกันค่ะ เราเคยเรียนผ่านมาแล้วนะคะ เรามาเติมคำศัพท์กันดีกว่า เราเคยเรียนมาแล้วคำนี้ ดูลูกศรชี้ไปที่โต๊ะคุณครู Desk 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 แปลว่าโต๊ะคุณครู โต๊ะที่มีลิ้นชักใหญ่ๆนะคะ มาดูตัวอะไรหายไป D E S K Desk Desk โต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะคุณครู ตัว D หายไปเติมตัว D ค่ะ D E S K Desk ตัว E หายไป คำเดิมเลยค่ะ D E S K Desk มาดูช่องสุดท้ายอะไรหายไปนะ D E S K Desk Desk แปลว่าโต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะคุณครูนั่นเอง ต่อไปคำนี้ค่ะเด็กๆสังเกตลูกศรชี้มาที่กลอนประตู Bolt Bolt B O L T Bolt Bolt B O L T Bolt Bolt อีกช่องนะคะ B O L T Bolt Bolt B O L T bolt bolt คำศัพท์เราได้เยอะเลยค่ะวันนี้ สัปดาห์หนึ่งมี 7 วัน 1 week นะคะ week แปลว่าสัปดาห์ คำศัพท์เสริมสองคำวันนี้ desk desk แปลว่าโต๊ะทำงาน หรือว่าโต๊ะคุณครู bolt bolt แปลว่ากลอนประตู เด็กๆ ทบทวนเท่านี้ก่อนนะคะคาบนี้ อย่าลืมกลับไปทำงาน ถ้าเด็กๆ ไม่ทันย้อนคลิปคุณครูกลับไปดูใหม่ได้นะคะ สำหรับคาบนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย